ที่ใคร ใช้ดูยาไก่อย่างนี้ครับ
สบายใจ
ครับ ใช่ครับ
เอาเลยเข้าไป เดี๋ยวครับ นี่เขาพอ
ทำไมนะครับ
นี่ไม่ทำงาน
อ๋อหัวไม่ทำงานครับ มันลืมใส่อะไรนะครับ
ชนวนหัว
มันลืมเหรอครับหรือมันหลุดออก
เอาเลยเข้าไป
เดี๋ยวครับ
นี่เขาพอ
ทำไมนะครับ
นี่ไม่ทำงาน
อ๋อหัวไม่ทำงานครับ มันลืมใส่อะไรนะครับ
ชนวนหัว
มันลืมเหรอครับหรือมันหลุดออก
เอาละ เขาดูทุกคนเนี่ยครับ
เดี๋ยวให้เกียรติครับ ให้เกียรติให้เกียรติยารถ
น้ำมันไหลลงมา ผลงานเราดิ
ถ่ายเป็นวิดีโอไปด้วยนะก๊อฟนะ ถ่ายได้ไหมครับพี่ถ่ายวิดีโอ
ได้เลยครับได้
เป็นวิทยาทานไว้สอนน้องๆทหารใหม่
ไม่
เป็นไรครับออกได้เลยนะครับ
ได้ครับได้
ดูด้วยกัน
อันนี้ที่มันไม่ ข้อมูลเดี๋ยว
อ๋อที่ไอ้เคลียร์เรื่อง วัตถุระเบิดตกค้างอยู่ครับ
สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น